เฮ้ย ยังไม่มาอีกเหรอวะ นานแล้วนะเนี่ย
ต้นน้ำรออะไรเหรอลูก
อ๋อคุณป้า สวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมมายืนทำลับๆล่อๆอยู่ตรงเนี้ยแล้วมารอใครเนี่ยฮะ
เออ ก็ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณป้า
ถ้าไม่มีอะไรงั้นป้าไปก่อนแล้วนะ
ครับ เอ้าพี่มาแล้วเหรอครับ มาครับพี่ไปกันเลย
เอ๊ะใครอ่ะ แปลกหน้าจังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย คุณตีอยู่ไหมคะ ก็จริงสิคะฉันเห็นกับตาเลยคุณไม่เชื่อเหรอ
อืม แต่ต้นน้ำเขาก็เป็นเด็กดีนะครับ
คนสมัยเนี้ยมันเชื่อใจได้ยากแล้วต้นน้ำอ่ะเป็นเด็กซื่อๆอาจจะโดนหลอกได้ง่ายก็ได้นะคะ
แต่ผมว่าดูเขาไปอีกสักพักก็ดีเหมือนกันนะครับ
หืมถ้าคุณไม่เชื่อก็ตามใจเดี๋ยวฉันจะหาวิธีให้ดูก็แล้วกัน
เฮ้ย ไอ้น้ำนี่หว่า ไอ้น้ำเพื่อน love
มีอะไรวะเพื่อน
Final Fantasy อ่ะ อัปเดตภาคใหม่แล้วนะเว้ย มาเล่นบ้านเรากัน
ไม่ว่างเหรอมิวพอดีเรามีธุระ
อะไรวะ เก็บบทเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ธุระสำคัญกว่าจะไปก่อนนะเพื่อนเจอกันเจอกัน
อะไรวะ อะไรนะครับคุณป้า คุณป้าพูดใหม่สิครับ
ก็ป้าน่ะสงสัยเพื่อนใหม่ต้นน้ำมันท่าทางแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เอ๊ะ ไอ้น้ำมีเพื่อนใหม่ ทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เธอไม่สังเกตเหรอว่าต้นน้ำช่วงเนี้ยเขาแปลกๆไป
อ๋อ ใช่ครับ ขนาดเช้าเนี่ยผมชวนมันไปเล่นที่บ้านผมมันไม่ไปเลยครับ ชวนผมชวนเตะบอลมันทุกวันอ่ะ มันก็ไม่ยอมเตะครับ
นั่นไงฉันว่าแล้วแปลกๆเลยเนี่ย
แล้วคุณป้าบอกคุณลุงหรือยังครับ เรื่องนี้
บอกแล้วแต่คุณลุงอ่ะเขาไม่เชื่อ ฉันก็เลยต้องมาจับผิดนี่ไง
คุณป้าครับ ครั้งที่แล้วเราก็จับผิดต้นน้ำ เราหน้าแตกไปรอบนึงแล้วนะครับ รอบนี้จะเอาอีกเหรอ
ครั้งนี้ชัวร์เชื่อเซนส์ฉันสิไม่พลาดแน่
เอ้าพ่อ
อืม
ฉันตะเกียงแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็ใช่สิลูก
ฝุ่นมันเยอะว่างั้น
อืมอ้าวแล้วแต่งตัวหล่อจะไปไหนอะลูกอืม
อ๋อผมก็นัดรุ่นพี่ไว้ครับพ่อ งั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่เขารอ
อืมก็รีบไปรีบมาแล้วกันนะลูกนะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
มิวทางนู้นมีไหม ของป้าทางเนี้ยยังไม่มาเลย
คุณป้าแน่ใจนะครับ ว่าต้นน้ำนัดเพื่อนไว้แถวนี้อ่ะ
อืมแน่ใจสิก็เมื่อเช้าอ่ะป้าเห็นต้นน้ำเดินออกมา
เฮ้ยคุณป้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ
ฮะมาแล้วเหรอเอ้ยเดี๋ยวป้าเลี้ยวไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเออเออเออ
คุณป้าครับมาแล้วครับรีบมาเลยครับ คุณป้า คุณป้าเร็วๆครับ
มิวมิวเขาอยู่ไหนกันแล้ววะลูก
ไปตรงนั้นแล้วครับ คุณป้า
อ๋อเหรออย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆตามกันไปนะ
ครับ
พี่ครับ ของรถใหม่ผมสั่งไปได้ยังครับ งั้นสักรอบไหมครับพี่เดี๋ยวเราของใหม่เหมือนกัน
คุณป้าครับคุณป้า มีคำว่าสั่งของรถใหม่ด้วย
นั่นไงฉันว่าแล้ว
ไปคุณป้าไปเร็ว
เออ
ไปครับพี่รอไม่ไหวแล้ว
คุณป้าครับ เอาไงดีในเมื่อเขาเข้าไปสักพักแล้วนะครับ
ก็ใช่ไงป้าว่าต้องทำสิ่งไม่ดีแน่เลยเราอะต้องตามไปดู
อะไรครับคุณป้า
เร็วเลยเดี๋ยวเขาไม่ทันมิวไปจับพี่สองคนนั่นเลย
อะไรครับคุณป้า
ขอไลค์เป็นอันนาคุ
ไอ้น้ำทำไรอ่ะ เฮ้ย
อะอะไรอะ
คุณป้า เราพลาดอีกแล้วนะครับ เฮ้ยน้ำเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเว้ย ป้าพีอ่ะลากเรามาให้มาให้มาพิสูจน์
มิว นายรู้ปะ พี่คนนั้นอ่ะเขามาซ้อมการ์ดให้เราเนี่ยแล้วพอนายอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจ แล้วเขาโกรธด้วย แล้วไม่รู้เลยว่าเขาจะมาซ้อมให้เราอีกหรือเปล่า แล้วที่สำคัญนะนายไม่เชื่อเราเลยเหรอ
เฮ้ยนะมันไม่ใช่อย่างนั้น เอาอย่างนี้ละกัน เรากับป้าพีอ่ะคุยกันแล้วว่า เราอ่ะจะจัดเด็กใหม่ให้นาย เพื่อแทนคำขอโทษ นายว่าไงอ่ะ
เออเออก็ได้ก็ได้วะแต่เขาน่าจะทำอะไรก็ปรึกษาเราก่อนนะเว้ยเนี่ยเราต้องมาตามง้อพี่เขาอะ
เออเออไหนๆเรื่องก็จบแล้วไปกินขนมไป
เออเออหิวพอดีเลยไปไปไป
ไปน้ำเลี้ยง
ฮะทำไมไปวะ